จำใสปะ
แม่นกันจำใส่เหมือนกันครับผม
จำใสวะ
ครับผม
เอาไทยจำใส
ครับผม
สมุนไพรน้ำใส
ครับผม
ย่านบนทะเลอะ
ยันน้องกัน ยันกันนะ
โดดลงเล่นน้ำยังอ่ะ
บ่อยแล้วบ่อย ไหนวันฟันก็ไปยัน
เมื่อนานนี่ใส่ชุดว่ายน้ำยังล่ะลงโดดทะเลเนี่ย
ครับผมหมุนก็ไปเป็นแสน ไปวัดอยู่ที่ไหนเหรอ
เมื่อนานเนอะใส่เก่งว่ายน้ำลงยังเหรอแซ่บมาผิดรถเนี่ย
เตรียมพร้อมมันแล้วกัน นั่นว่า
เตรียม
เตรียมพร้อมมันจับ
เตรียมพร้อมนี่หลายอาทิตย์ได้ประธาน
ไปไป ข้าไก่ข้ากำมาข้าบักซาปู ข้าบักข้าบูเลเตอร์
ตั้งลำนี่คือตั้งลำหลายอาทิตย์ครับ
เออ
ครับผม
ถ้าแม่นเรือนี่ก็ลำใหญ่ได้ตั้งลำโดนปานนี้
โอ้ราคาล้านครับเนาะ โฆษณาหรอก เสียงรู้กัน มาตรฐานนะเนาะ
แม่น
ครับผม
เมื่อนาน เอา
ล้าน จักล้านเนาะ ต้องหากินได้เนี่ย เนาะ
แม่น
ว้าย
เรือลาน
เนาะ นี่เศรษฐีเลยเนี่ยเนาะพอพ่วงผู้การนั่นวะ ว้ายครับผมนั่นว่าพี่หมวด
ครับ
ตายเนาะ
ประธาน
ดังเลย เงินล้านเงินมาผู้การ
บ้านอยู่ไสกับเจ้า
นะ
บ้านอยู่ไส
อยู่ใกล้ๆผู้การ
<laughs>
ใกล้ผู้การ
มักบ่ทะเล มักทะเลวะ
มากแล้วเนาะมากผู้การ
อืม
ผมชอบลงน้ำ
อยู่ไสก็อยู่ได้ครับพี่สมุนไพรน้ำใสวะ
ผู้การบ่ไปนะครับบ่มันจำเป็นผู้การ
ฮะ เพื่อความจำใสวะ
ครับผม ไม่มีหมด
ครับ
ไม่จำเป็นเป็นผู้การเนาะ ผม ตลอดแล้ว ครับผม
มืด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 อยู่ในน้ำสมุนไพรน้ำใสนี่ก็สว่างเลยบ่ประธาน
โอ้ยมันใกล้เนาะ
บ่ต้องเปิดไฟแล้วเนาะครับเนาะ
ใกล้ก็หักดิบชู
หักดิบ โอ้ย ว้าวคือเลยเนาะ
ครับใช่
เป็นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
หักดิบบ่ได้เนาะประธานเนาะ
พอดี พอดีจะกินนี่รู้กัน
ผมบ่ติด
เนาะ
ผมบ่ติด
หักดิบนี่มีสิทธิ์ตายได้แม่นบ่
ครับผมโอ้ยเดี๋ยวผมหักตลอดผู้การ
หลายเทื่อแล้วว่ะ
ว่าบ่กินผมบ่กินเด้ออยู่นี่มันจะเป็นที่ผู้การ เพราะว่ามัน คือเก่ามันบ่ครับผู้การมันอาศัยเจ้าหน้าที่มันนั่นแหละโอ้บุญคุณเลยเจ้านาย บุญคุณเลยผู้การ
ผมบ่ติดดอกประธาน
ครับผม
ผมซื้อสดอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
<laughs>
คุณเนี่ยผู้การ ผู้การ มาเป็นปีผู้การเป็นไหมครับ สี เอ้าเป็นไหมครับเจ้านาย
เพิ่น ครับผม
ครับ
เพิ่นท่านี่ท่าเรือประธานมาบ่นี่
โอ้ย ครับเหยียบไม้ผมเข้าผม ไปเองมือนี่
บ่แม่นเพิ่นถามว่า รับประธานบ่นี่เรือ
กลับบ้านน้องไงบ่เนี่ย
บ่แล้ว อีก4 ปีบัดนี้
บ่ว่าเพิ่นก็เหยียบไม้อย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อบ่หยังดอก
อยู่วัดอยู่
บ่ตายดอกหมาน่ะ
เออ
เออ เอาเว้าเรื่องประทับใจให้ฟังกันนะว่าประทับใจจั่งใดนะ เว้าเรื่องความหลังนะเว้าเรื่องผู้สาวให้ฟังได้บ่หยังความรักเว้าเรื่องความรักน่ะ
บ่ ที่
เออเว้าความรักเว้าความรักเว้า ความรักอะ
ความรักเราหลายหลายผู้การ วิบากขั้นเบิด ยามเรามี ลำยามเราจนเรามีแต่คนเราใส่นะผู้การ ยามได้แล้วก็แหน่ครูบาผู้การ ยามรวยๆแล้วมีแต่คนทำหา ไปใส่ครูบาขอไปน้ำเนี่ยผู้การแต่ปึ้มคือผู้การไปไล่นี้แล้ว
ว่า ผู้สาว
แม้แต่มึงบ่เห็นบ่ บรรดาทุกบักขี่ขาทั้งหลายเลย
เพื่อนกินหายากว่ะ
ครับ
เฮ้ยเพื่อนกินหาง่าย
เนาะ เด้อผู้การไปไล่นี้เลยโอ้มันไล่ผมนี่ ว่ากันบ่ได้เอิ้น
เว้าความรักเว้าความรักมานะผู้สาวอะ
ผมรัก
ความรักกับผู้สาวมีบ่น่ะ
บ่
เว้าผู้สาวเลยบ่
ตัดจุดบดผู้การ
เคยมีบ่เนี่ย
เคยมีกัน นี่เนาะ
เคยมีแฟนบ่
นี่
จักคนล่ะ
ที่ยังอยู่น้ำผมจนตายนี่จะผมเราทาดมันชีวัดได้เลย
โอ้ตายเลยบ่
ตายมันตายแล้ว
ฮักเขาบ่ล่ะ
มันสร้างผมหลาย
ฮักเขาบ่
มันจะไงผมตายเอาข้างอยู่หน่อยๆมันจะให้ผมตายมันตายกว่าผม
<laughs>
ทาดมันอยู่วัด
เขาตายดีใจหรือเสียใจอะ
ก็เลยจะซื่อๆ
แฟนตาย ฮะ
ผมอยู่ซื่อๆบ่ไปฮอดบ่ไปเบิ่งเลย
บ่ เอาเป็นหยังคือตายล่ะ
อ๋อ จักโอ้ยมันก็ถึงอายุการไขมันผู้การ
กินเหล้านำกันบ่
ว้ายมันก็จอมกินเราเนาะ
อ๋อ
ครับผม
โรคตับตายตัวซั่นน่ะ
บ่แม่น
ไหลตาย
ตายหลาย <laughs> ยังนี้รอคิวตายหลายอยู่
ฮัก ฮักบ่ฮักบ่
อีหักอยู่ที่ตวนอยู่บ่การ
ว่าเออ
ครับผมบ่แม่นอีมานอนกับผมมาหาผมนี่ยามผม มาหาผมนี่ผมหมดเวลากับมึงแล้ว มึงมาหยัง
เอา
ยามกูวอดวอนมึงไปหยัง
โอ้ย
มันบ่เห็น
เขา
ดีผมเขาถิ่มผม
เขา เขาถิ่มไปว่าถ้า
บาดมา ผมอยู่ผู้เดียว
เออก
กูบ่กูไม่มาที่คุยกับมึงกูจินอน
ลับมาหาบ่เนี่ยเธอกลับมาบ่
มันกลับมาหามันกลับมาหา
เธอกลับมาหา
ครับผม เราผมบ่ยุ่งเลย
เพราะว่า อ๋อ
จดบดผู้การ
อืม
ทิ้งกูเลย
อกหัก
บ่
บ่อยากอกหักซ้ำสองว่าถ้า
เคยไปอยู่ใครกันเสีย
เขาถิ่มเข้าไปตอนเขาทุกข์
อยู่ซื่อๆผู้การ
เขาถิ่มเข้าไปตอนเขาทุกข์ว่ะ
ครับ
เอาร้องเพลงเนื้อหามาได้ก็ร้องเพลงก่อนนะ
สายันผู้การเนี่ยเลย <laughs> ลงหมด เดี๋ยวผม มาผู้การจับจูดรถ <laughs> แล้วรอหมามันผู้การ
ร้องเพลงขอเพลงกันนะเพลงม่วนๆน่ะ
สายันเหรอ
เอาจัดไป
ย่าผู้การเนี่ยบ้านนะ
เอาเลยเอาจัดไป
อย่าไม่บอกกันครับ
บอกกันนะบอกกันนะ
คนงามไม่ทำน้องเจ้า ดังเรา ฟังซื่อ โอ้ น้อง จาง ลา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  มันรวงเรื่องการมันรวงเรื่องลงไปเนี่ยพี่เป็นอสอรอรัก ไม่อยากเกินใจ เป็นบ้า เดือนก็นะ คอยปกป้อง อาจารย์ของหมู่บ้านก็ หน้าที่ลำซ้อน อยู่ ไม่สบายผมผู้ชาย เป็น
ตัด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 ปั๊บ
อีวัน เป็นกำลังไหลเลยเนี่ย
พอ
<laughs>
ใช่
โอ้สุดยอดเลยประธาน
มึงกับนักร้อง้นำน้อย
โอ
เต้น
ใช่
มี
เต้นรอดที่เดียวเลย
ได้กันเลย
เออเฮ้ย
ยังได้หลายตัว
เต้นรอนักร้องเรื่องเลย
อ๋อ
เต้นรอนักร้องร้องเว้ย
หลาย เรื่อง
ประธานสุดยอดเลยครับ
ครับผม ว่า
อีหลี
ไอ้กัน
มาทานมาทาน
ว่า โอ้ผมเคยคิดว่าผมกันรู้ว่าผมเรียนครับผมเรียนบีไอนี่
นี่เขาเอิ้นว่า อารมณ์ศิลปินนะครับเนาะ
อ๋อผม เรียนบีไอกัน
อารมณ์ศิลปินโอ้สุดยอดเลยประธาน
ลูกหลานผู้การเมื่อท่านว่าเด็กบ้านบ่อน้ำเนี่ย ผมเรียนครับผมขอผมจุ่มโดยสมาชิกจำได้
โอ้
ผมจะเป็นผู้การก็ตีมวยเยอะนี่ผมไม่ยังหมก
นี่ยังบ่ร้องจบเพลงนะครับพี่น้อง
โอ้ย
แต่เต้นตอนประธานนะ
บ้าเลยช่วงแล้ว ผมเครื่องนี้เนี่ย
ของแท้ครับของแท้
โอ้ย
น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิ๊บน้อยสำคัญแล้วนี่
ผม ได้ ลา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 
เพื่อพี่คนอย่างพี่นั่งรถ GMC ล้อหน้าอายมันน่าอนาถ
ลา
อะไร
เสีย ร้องไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่ตายพวกกันพออยู่ในคนสายัน
เอาแม่ คนงาม
ตายก่อน
เอาไหม
ประธาน test เครื่องดนตรีถ่า ครับผม test เครื่องดนตรีถ่าตอนนี้แบบว่า ไอ้ ปรับสายกีตาร์ถ่าตอนนี้
เอา เอา เอา
เดี๋ยวเพลงอะไรผมจะแรปหน่อยเจ้านาย
เอาครับผม
อะไรพอ เออเนี่ย
เอาไป เต็มที่นะ
ดวงใจ
โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองไว้บ้าง อยากเป็นแฟนนงเยา จะได้หรือไม่
ได้ มา โอ้ได้เหมือนกัน เฮ้ย